ครับผมบุตรีสองบุญมิตรครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สองบุญมิตรครับ
ก็อยู่ที่เดิมปิ่นเกล้าเนี่ยเนาะมีใครเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
มีบุตรชัยมีพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูดูดันครับ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยดาวเพชรนาวี เจอมาสองครั้ง
ครับ
เก็บมาหมดเลย
เก็บมา
วันนี้ไฟท์ที่สามคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
เก็บอีกครั้งครับ
ไม่ให้เกิดเลยนะ
ครับ
แต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับ
ตอนนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
สิบหกครับ
ก็เวทนี้เลย วันนี้เวทเดิมเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ขาดครับ
มาขาดนิดหน่อยก็สบายๆเนาะล่าสุดก็ต่อยเข้าไป วันนั้นก็ชนะเขาใช่ป่ะวันนั้นต่อยกันที่
ก็มา
ออกที่นี่เลยแต่วันนี้มาเจอกันใหม่อีก ไม่ให้เขาล้างตานะ อืมคุมมากี่กิโลไฟนี้
เกือบห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณสามสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ